สวัสดีครับพี่น้อง เอาน้ำลงขวดได้ครับนี่ ดูดขึ้นจากมุนลงมาเลยครับ ใส่เครื่องเบนซิน ปล่อยลงร่องนี่ครับนี่ปล่อยลงร่องไปเลยครับพุ่นไปไกลๆครับพุ่น พุ่น แต่งร่องไม้ครับขุดร่องไม้ แต่งทางน้ำไม้ครับให้มันไปลงร่องกลางนี่ครับไหลไปเลย ข้าวโพดข้าวเหนียวพี่น้องนี่ข้าวโพดข้าวเหนียวครับอายุเดือนหนึ่งพอดีครับนี่ มาใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วเมื่อวานนี่ครับก็เลยปล่อยน้ำลง ข้าวโพดป่านี่สิหักเดือนเมษาครับวันที่ 11จะได้พี่น้องใส่สงกรานต์พอดีครับ ผมมารุ่นเสียหญ้ามันขางมันออกก็เอาน้ำมูลครับนั่นในป่าข้าวโพดจ้างเพิ่นมาซอยน้ำ เฮ็ดผู้เดียวว่าไหวดอกครับจ้างคนน้ำ มาฉีดยาฆ่าหนอนเมื่อคืนครับหนอนมันลง เนี่ยครับหนอนเจาะนี่ครับนี่ แต่ผมฉีดยาเมื่อคืนแล้วล่ะ เรียบร้อยด้วยดี เสร็จเลยหนอนไปบ่รอดดอกครับแบบนี้ กำลังเอาน้ำลงครับข้าวโพดข้าวเหนียว นี่เลยพี่น้องปล่อยไปน้ำร่องนี่ครับปล่อยไปเลยผุ่นไหลไปไกลครับผุ่นไหลเอาผุ่น เอาลงยังสี่แล้วอีกประมาณนี่แหละครับอาทิตย์หนึ่งครับมาใส่อีกรอบหนึ่งครับ นี่ว่าแล้วแต่เขาเดี๋ยวมาเบิ่งจังว่าข้าวโพดมันแห้งมันเหี่ยวบ่ ปกติดินนี่มันเป็นดินท่ามดินเหนียวครับมันบ่ค่อยเปียงน้ำดอก มันคือมันซุ่มโดนครับทำเอาลงยังสี่แล้วเนี่ย มันไม่ได้แป๊บเดียวแห้งเนี่ยครับซุ่มโดนตัวทำมันได้ซุ่มแล้วครับพี่น้อง อันนี้ไร่หนึ่งครับนี่ปลูกอยู่ไร่หนึ่งครับข้าวโพดข้าวเหนียว เบิดในกิโลครึ่งครับ ซื้อมา2 โลเหลืออยู่ครึ่งโล หลุมหนึ่งหยอด3 ต้นครับหลุมหนึ่ง ใส่3เลยใส่3 เม็ด หลุมหนึ่งใส่3 เม็ด ฉีดปุ๋ย2 เทียปุ๋ยทางใบครับนี่ ฉีดปุ๋ยทางใบฉีด2 เทียแล้ว ฉีดอีกเทียหนึ่งพอครับฉีดอีกเทียเดียวพอเลยไม่ฉีดอีก เพราะว่าข้าวโพดมัน เหลืออีกเดือนเดียวก็ได้หักครับเดือนเศษเดือนประมาณเดือนอีกกับหามือ6 2 3 มือก็ได้หักข้าวโพดครับเหลืออีกบ่หลาย บ่โดนก็ได้หักแล้วข้าวโพดนี่ ติดน้ำมูลเนี่ยพี่น้องนั่นครับน้ำมูลครับไกลๆน่ะเนี่ยครับปลานี่น้ำมูล ดูขึ้นมาเลย มีต้นไม้ง่ายอย่างดีครับคุณบรรยากาศ รอบสวน มองนี้ก็กำลังปลูกพี่น้อง ปลูกไปพุ่นละปลูกไปเลยอันนี้ป้าไม่ลาดดันมาได้แล้วด้วยนี่หกอึ้งตึงอยู่ ทำดงสร้างนี่นะครับหกคัก พี่ครับมันมาครับน้ำครับเป็นได้น้ำ พี่ครับคุณรัดด้วยพี่แล้วครับน้ำไหลมาเลยมาหลองครับนี่ปล่อยมาเลยครับนี่ จากคุณครับจากใกล้ๆคุณปล่อยมาหลองเลยครับไหลเละๆมาพี่แล้วครับนี่กำลังมาครับน้ำนี่ กำลังมากำลังดันมา ทีมันบ่ข่อยทั้งเดียวครับทีมันโน้นกลางครับมันเลยมายาก แต่ผมก็ลองไว้อยู่ดอกไปยังก็สุมโคนครับนี่เขาเอิ้นสุมโคนครับสุมเหงามันสุมโคนกันว่าให้มันล่มเวลาล่มมา ถึงลงลมว่าหลายครับว่าให้มันหักว่าให้มันล่มว่ามันเสียหาย นี่ครับอันนี้ผมบ่ได้แล้วนะครับนี่ อันนี้บ่ได้แล้วครับนี่แหละครับนี่บ่ได้แล้ว หมู่นี่ปลูกหลังหมู่นั้นครับนี่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวมื้ออื่นเอาน้ำลงก่อนที่มื้ออื่นมื้อฮื้อครับเขาจะมาเฮ็ดตัวนี้เอาน้ำลงก่อนเอาปุ๋ยแซมร่องเอาปุ๋ยแซมต้นข้าวโพดนี่นะครับเอาปุ๋ยแซมต้นข้าวโพดแล้วก็ก้นดินถมเนี่ยครับ ก้นดินถมเลย วันนี้ก้นดินถมจังซี่ เป็นร่องน้ำกลางเนี่ยครับนี่น้ำมันไหลผ่ากลางร่องนี่ครับนี่ เฮาสุมโคมันขึ้นเฮ็ดกินของมันนี่นะครับบักโกครับก้นครับบักโกก้นได้นี่ บักโกก้นขึ้นนะครับนี่เป็นร่องกลางน้ำไหลมาผ่ากลางนะครับนี่ ระหว่างอันเฮ็ดเดียวครับนี่เฮ็ดแล้วนะครับนี่ อันนี้ยังบ่ได้เฮ็ดครับครับนี่ อันนี้ยังบ่ได้เฮ็ด แต่ก็เฮ็ดอยู่ครับประมาณอีก2-3มื้อก็ได้เฮ็ดตัวนี้ เฮ็ดคือกันเบิดนะครับให้น้ำไหลสะดวกเวลาเอาน้ำใส่ มันค่อยบ่ยกเคียงดู เอาเคียงแซงเดี๋ยวมันไหลจวดจ้าดสุดตลอดแปลงเลยครับ ง่ายตอนขุดร่องก็ตามมันง่ายตอนเอาน้ำใส่ครับพี่น้อง เอาครับสวัสดีครับ